สวัสดีค่ะ หมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 พบกับการดูดวงความรักทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเข้าไปดูคลิปกดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินด้วยนะคะ คลิปนี้ขอกดถูกใจแค่ สาม กดถูกใจก็พอ หมอนินจะมีการไลฟ์สดนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบ แจ้งไว้ตรงนี้เลยเผื่อใครไม่ยอมฟังท้ายคลิป เพราะท้ายคลิปจะมีการแจกแจงอะไรหลายๆอย่างให้ฟังอยู่ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน เหมือนเดิมคนโสดหมอจัดมาให้ท้ายคลิปนะคะ ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่ให้กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนวันอาทิตย์ ในฝั่งของคนวันอาทิตย์ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาคือห้าเหรียญ การพยายามที่จะวิ่งตามหาอะไรบางอย่าง ฝ่าพายุหิมะไปกระง่อนกระแง่นแค่ไหนก็ทำ แล้วมันเป็นไพ่เหรียญทั้งหมด บางทีปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างชาววันอาทิตย์กับคู่รักคู่ครองอาจจะมีเรื่องเงิน ในด้านฝั่งคู่รักคู่ครองขึ้น The Hangman เอาละ เจ้าชะตาคนวันอาทิตย์เนี่ยตอนนี้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง กำลังจะไปหยิบยืมเงิน หรือถูกใครบางคนหยิบยืมเงิน หรือกำลังไปตามทวงเงิน ซึ่งมันจะต้องไปผูกพันกับคู่รักคู่ครอง ถ้าหากกับคู่รักคู่ครองแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยืมเงินยืมทองอะไรกันตอนนี้ก็ถือว่าคุณก็ต้องพยายามเต็มที่ที่จะหาเงินก้อนนั้นนะคะ ถ้าไม่หาให้เขาก็ต้องไปตามทวงเขาแหละ เพราะถ้าขึ้นไพ่สามเหรียญตอนนี้ในเรื่องความรักออกไปเรื่อง <laughs> กลายเป็นว่าความรักกับเศรษฐกิจแยกออกจากกันไม่ได้ ถ้าให้คู่รักคู่ครองยืมเงินไป อาจจะต้องมีการถามทวงนะคะ แล้วถ้ามีปัญหางอนกันที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน การพยายามแก้ไขปัญหาของคนวันอาทิตย์ในรอบนี้อาจจะแก้ไขผิดจุดไปนิดนึง พยายามที่จะปรับความเข้าใจ พยายามอยากจะพูดอยากจะคุยติดต่อสื่อสารอะไรไปอีกคนนึงเหมือนการตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะดูจาก The Hangman เนี่ยเหมือนเขาต้องให้รอ เหมือนคุณต้องรอคำตอบจากเขา หรือมีการบอกว่ารอก่อน ตอนนี้ต้องใช้ความอดทนในการเฝ้ารอ แล้วถ้าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน The Devil มันมา Hangman มันมานะคะ แล้วมีสี่ถ้วยด้วยอะ่ะ ตอนเนี้ยในฝั่งเขาอ่ะ เหมือนมีตัวเลือกขึ้นมาในใจละ มีเรื่องผู้หญิง มีเรื่องความรักอีกทิศทางหนึ่งเพิ่มเข้ามา ทำให้เขาจะต้องไปดูแลอีกฝั่งหนึ่งฟากหนึ่ง ความสัมพันธ์ของคู่นี้ ค่อนข้างงอนแง่นนะคะ มีการช่วงชิงกัน มีการ ยื้อยุดฉุดกระชาก อีกคนนึงวิ่งหนี อีกคนนึงบอกให้รอ เหมือนยื้อเหมือนซื้อเวลา มันทำให้สถานการณ์ ณ ปัจจุบันบาง จะมีเรื่องของการใช้อารมณ์เกิดขึ้นนะ บางทีอาจจะได้ทะเลาะกันด้วยซ้ำ พูดแล้วไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาคำมั่นสัญญา คนนึงก็รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ อีกคนนึงก็ เหมือนขายผ้าเอาหน้ารอด ทำให้สถานการณ์ความรักเนี่ย ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาต่อกันเนี่ย เหนื่อยหน่อยนะคะ ศึกแย่งชิงมันมีมาให้เห็น มันต้องมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้น ใจหนึ่งก็รัก รักทุกคนเลย ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งคู่รักเนี่ย ถ้าขึ้น The Empress เนี่ย ใจดีปฏิเสธใครไม่เป็น ตัดใจจากอะไรก็ไม่ได้ แต่อยากทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะ แต่ตัวเองกลับไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ ใช้แต่ความอดทน รอให้เวลามันแก้ไขปัญหา รอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย เรื่องบางเรื่อง สามารถที่จะตัดสินใจได้ทันทีก็ไม่ทำ แขวนให้มันรออยู่อย่างนั้นน่ะ มันเลยทำให้อีก ทำให้สถานการณ์เนี่ยทำให้อีกคนนึงรู้สึกโกรธโมโหและมีปัญหา เพราะทางนี้ก็ต้องการคำตอบ ทำทุกอย่างเพื่อให้มีความชัดเจน ส่วนถ้าคู่ไหนที่ไม่มีเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน แล้วกำลังระดมเงินทุนหาเงินบางก้อนไปโปะหนี้โปะสิน ที่อีกคนนึงเป็นฝ่ายสร้าง คุณระดมเงินทุนได้นะคะสำเร็จ แต่มันต้องมีการต่อรองต้องมีการเจรจา คุณวิ่งหาเม็ดเงิน หาเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาของสิ่งที่คู่คุณสร้างขึ้นไว้เนี่ย อาจจะไม่จบในรอบเดียว อาจจะต้องทำซ้ำสองรอบในเดือนกรกฎาคมเนี่ยแต่ที่สุดก็พาผลผ่านพ้นไปได้นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support สิ่งที่คุณระดมทุนหาเงิน เพราะ Hanged Man มันแทนเรื่องหนี้สิน มันแทนเรื่องการระดมทุนแล้วมันมีสามเหรียญแปดเหรียญแสดงว่ามีการระดมทุน แล้วถ้ามีการทวงถามหนี้สินอะไรต้องใช้จ่ายเงิน ใดๆก็ตาม คุณจะรวบรวมได้นะ แต่ต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งว่ามันจะต้องมีเรื่องสัญญา มีเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆเข้ามาด้วย ก็ถือว่าตอบให้ทั้งสอง รูปแบบนะคะ เพราะไพ่มันสามารถอ่านได้สองอย่าง ทำบุญด้วยอะไรดีทำทานเลยค่ะ แล้วถ้าแฮงแมนมาเนี่ย วิปัสสนากรรมฐานไหว้พระสวดมนต์ใช้สติปัญญาค่ะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยจะมีการใช้อารมณ์ค่อนข้างรุนแรง ถ้าเป็นแค่ความรักระหว่างคุณกับคู่รัก ยังไงก็ คงไม่แรงมากไป แต่ถ้าหากเป็นเรื่องหนี้สินแล้วมีเรื่องหนี้นอกระบบ แล้วถ้า แฮงแมนมาเจอกับ The Devil เนี่ยค่อนข้างจะแรง ยังไงก็ขอให้ใช้สติ ถ้ามีปัญหาอะไรมันไม่ไหวพึ่งพากฎหมายค่ะ เพราะ The Chariot เนี่ยแทนคนในเครื่องแบบแทนทหารตำรวจเหล่านี้อยู่แล้ว อาจจะช่วยบรรเทาปัญหาให้คุณได้นะคะ มาดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดวันอาทิตย์ในเดือนนี้ เดือนกรกฎาคม อืม ได้สี่ถ้วยมาซ้ำนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ชี้แนะแนะนำมีสิบถ้วย ห้าเหรียญมาซ้ำนะคะ สำหรับ คนโสดวันเสาร์ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วย อารมณ์ของคนวันเสาร์ ตอนนี้ ก็เรียกว่ามีความพร้อม โอ้ยขอโทษคนวันอาทิตย์ค่ะ ติดคำว่าวันเสาร์นะ มีความพร้อมที่จะเปิดตัวมีความรักใหม่ และตำแหน่งความรักใหม่เป็น Wheel of Fortune เข้ามา มีสิทธินะที่จะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ อาจจะเป็นคนเก่า คนรักเก่าได้เวียนกลับมา มาเจอกัน มาพบ มา ฟื้นความสัมพันธ์กัน ทำให้สายสัมพันธ์เนี่ย ลักษณะมีเก้าเหรียญ มีสามไม้เท้า นั่นแสดงว่าคนคนหนึ่งอาจจะ ถ้าไม่เป็นคนที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้าง ความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ย คนหนึ่ง อยากจะเปิดตัว อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันได้รับการรับทราบรับรู้ในวงสังคม แต่อีกคนหนึ่งบอกว่า อย่าพึ่ง รอไปก่อน เพราะถ้าสายสัมพันธ์คนหนึ่งเป็นสามไม้เท้าเนี่ย สามไม้เท้าในไพ่เลขา ไพ่ของคนที่ ธาตุไฟที่มีความกระตือรือร้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดค่อนข้างต้องการความชัดเจน การแสดงออกชัดเจน แต่ พอมาเป็นเก้าเหรียญบอกว่าไม่ต้องชัดกับฉันขนาดนั้นก็ได้ <laughs> คนเก้าเหรียญค่อนข้างห่วงตัวค่ะ ค่อนข้าง อยากรักษาสถานภาพโสดไปไว้นานๆ ยังไม่อยากสละโสดตอนนี้ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่นี้มีความรู้สึกว่าเราให้ใจเข้าไปเต็มที่ คนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าหนึ่งถ้วยเนี่ยมาเต็มที่เลย ส่วนคนที่เข้ามาเป็น Wheel of Fortune เนี่ย กงล้อมันหมุนไปหมุนมานั่นแสดงว่าเขายังไม่นิ่ง เขายังไม่ เขายังไม่พร้อมมากพอกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเขาถึงขั้นปฏิเสธคุณไหมไม่ ก็อยากมีอ่ะ แต่ไม่ขอจง โจ่งแจ้งได้ไหมไม่ขอเปิดเป็นแบบ official ได้ไหมคบกันไปก่อน ให้มันแน่ใจอะไรบางอย่างก่อนแล้วค่อยเปิดเผยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ทำไมไม่เปิดตัวทำไมไม่ดูเหมือนไม่จริงใจจริงๆแล้วเขาเขาเรียกว่าหวงตัวมากกว่านะอีกฝั่งหนึ่งนะคะไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่า เอ่อ ขอให้ให้เวลาเขานิดนึง ให้อิสระเขาหน่อยถือว่าความรักครั้งนี้ถือเป็นความรักที่ดีนะขอให้มีความบริสุทธิ์ใจต่อกันใครจะมาส่องก็ตามนะถ้าคิดจะคบกับคนวันอาทิตย์เนี่ย เปิดใจให้เต็มที่นะคะถ้าคิดว่า คุณยังไม่อยากเปิดตัวให้คุณพูดความจริงเพราะไม่เช่นนั้นอ่ะไพ่ห้าเหรียญบอกว่าการตามจิกอ่ะจิกเป็นไก่เลยอ่ะมันจะเกิดขึ้น ไพ่จึงเตือนว่าอย่าตามจนเขาไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเพราะอัศวินถือไม้เท้าเนี่ย เป็นคนที่ต้องการอิสระในตัวเอง ถ้าคุณให้อิสระเขา เขาก็จะให้ความรักกับคุณถ้าคุณยิ่งบีบคั้นยิ่งกระชับพื้นที่มันยิ่งทำให้เขาอยากดิ้นหนีเขารู้สึกว่าเขาถูกบีบเขารู้สึกถูกว่าถูกบังคับถึงต้องเกิดห้าเหรียญเนี่ยวิ่งหนีกันคนนึงก็วิ่งตามเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณให้พื้นที่เขา ให้เวลา เขาคิดเขาตัดสินใจ เขามีความรักให้คุณอยู่แต่ อาจจะด้วยอดีตหรืออะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจเขามันทำให้เขาไม่กล้าเปิดตัวเต็มที่ใครมาส่องสำหรับคนโสดนะ ขอให้ให้เวลาคู่รัก ความรักใหม่รอบนี้ด้วยไม่ว่าเขาจะเป็นคนเก่ากลับมาหรือเป็นความรักใหม่ใส่กิ๊กอย่ากระชับพื้นที่มากจนเกินไปมันจะทำให้เขาอึดอัดทำบุญอะไรดีถ้าขึ้นห้าเหรียญทำทานเลยค่ะสี่ถ้วยมาเนี่ยระวังเรื่องคำพูดคำจาแล้วก็ ถ้าใครมาส่องแล้วคิดจะคบคนวันอาทิตย์ บอกเขาให้ชัดเลยค่ะว่าคุณต้องการพื้นที่แค่ไหน ขีดเส้นไว้ให้เขารู้อย่าให้เขาล้ำมาพอเขาล้ำมาเดี๋ยวคุณก็จะโกรธเดี๋ยวก็จะเป็นการต่อว่าแล้วเขาก็จะคิดมากคิดว่าคุณไม่จริงใจทั้งที่จริงๆอ่ะคุณก็มีใจให้แต่คุณยังไม่มั่นใจอะไรบางอย่างเท่านั้นเองก็ลองไปปรับกันดูนะคะขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทดลองดูนะไปลองไปปรับไปจูนแล้วไพ่ห้าเหรียญมันมาซ้ำนั่นแสดงว่าแล้วสี่ถ้วยมาซ้ำนั่นแสดงว่า ความจริงใจสำคัญการแก้ไขปัญหา ขอให้ถูกจุดการให้พื้นที่ของอีกฝั่งหนึ่งสำคัญมาก ความจริงใจสำคัญมาก ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ร่วมพูดคุยกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกดออก ก่อนอื่นฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว สามารถติดต่อทาง ไลน์ ได้นะคะ จะเป็นการสะดวกที่สุดเลย ส่วนท่านใดที่มีปัญหาไม่สบายอกไม่สบายใจอะไร ให้มาฝากคำถามไว้ได้ค่ะ เพราะหมอจะทำการไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ถ้าเวลาตรงกันก็เข้ามาร่วมพูดคุยมาฝากคำถาม อย่าคิดว่าคุณอยู่คนเดียว อย่าคิดว่าคุณไม่มีใคร มีอะไรเข้ามาแลกเปลี่ยน มีอะไรเข้ามาพูดคุยระบายได้นะคะ เข้าใจเลยว่าตอนนี้มันสาหัสจริงๆ ส่วนใครที่คิดจะมาลองของมาท้าทายหยุดการกระทำนั้นนะคะ ทุกครั้งที่คุณคิดจะทำร้ายใคร โดยเฉพาะคนที่คุณก็ไม่รู้จัก คุณอาจจะรู้จักดิฉันเป็นอย่างดี แต่ดิฉันบอกตรงๆไม่รู้จักเลยว่าคุณคือใคร อย่าทำค่ะ ทุกครั้งถ้าคุณจะหยิบอุจจาระหยิบความสกปรกสาดใส่ใคร มันจะแปดเปื้อนมือคุณ และนี่คือผลที่คุณจะได้รับอย่างปฏิเสธไม่ได้ คนที่มีความสุขจะเผื่อแผ่เจือจาน เป็นความช่วยเหลือต่อผู้อื่น เป็นความรู้สึกดีๆต่อผู้อื่น แต่คนที่มีความทุกข์ล้นใจ จะกระจายคำพูดด่าทอออกไป ไม่ว่าจะด่าทีวี ไม่ว่าจะด่าละคร รวมไปถึงคอมเมนต์ด่า ในโลกโซเชียล มันสะท้อนว่าในหัวใจคุณไร้สุข มีแต่ทุกข์ มีแต่ไฟเผาผลาญ ลองเป็นคนที่มีความสุขดูบ้างไหมคะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่น เพราะสิ่งที่คุณปาออกไป นั่นคือมือคุณที่สัมผัส แล้วสิ่งนั้นมันจะอยู่กับคุณ คุณจับดอกไม้โปรยให้คนอื่น แล้วยกมือขึ้นมาดม มือคุณหอม มือคุณสะอาด แต่ถ้าคุณหยิบความสกปรกสาดใส่ใคร แล้วยกมือขึ้นมาดม มันก็จะเหม็น มันก็จะไม่น่าสนใจ ลองเปลี่ยนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ